ทุกคนจะเห็นว่าแค่เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ เราก็สามารถทำโรงหนังในบ้านได้นะครับ โดยอาศัย projector ตัวนี้นะครับ แค่เราเชื่อม Wi-Fi ตัวเดียวกับโทรศัพท์และ projector นะครับ เราเข้ามาที่การแชร์หน้าจออันนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่า Smart View แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้จะขึ้นมากดเชื่อมต่อได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้เองนะครับ หน้าจอมือถือก็จะไปขึ้นที่หน้าจอ projector แล้ว และตอนนี้ผมก็ได้หน้าจอมือถือนะครับขึ้นมาที่ projector เรียบร้อยแล้ว ขนาดใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ฉายอยู่จอ 120 นิ้วนะ เดี๋ยวกดเปิด Facebook ให้ดูก่อนนะครับ เวลาที่เราเล่นหน้าจอมือถืออะไรนะครับ เวลาเลื่อนๆไปเนี่ยหน้าจอ Facebook เนี่ยก็จะมาขึ้นที่จอ projector ส่วนนี้ก็จะเป็นแอป TikTok นะครับ จะเห็นว่าการตอบสนองเนี่ยค่อนข้างจะเร็วมากๆนะ เดี๋ยวเรามาเปิด YouTube ดูกันบ้างนะครับว่า YouTube เป็นยังไงนะครับ สมมุติว่าเรากดเข้ามาที่คลิปคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากให้ภาพเต็มจอนะครับ แค่เราเอียงโทรศัพท์เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ ภาพตรงนี้นะครับก็จะออกมาเต็มจอแบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถนำไปดูแบบดูโรงหนังได้เลย และหลายคนนะครับที่คิดว่า projector เนี่ยจะต้องเอาไปต่อพวกทีวีพวกอะไรกล่องต่างๆนะครับ ไม่ต้องเลยนะครับ เราเสียบแค่สายไฟเส้นเดียวนะครับ เราจะมี Netflix YouTube เนี่ย Disney Hotstar และการลงแอปอื่นๆอีกให้อีกมากมายเลยนะครับและรุ่นที่ผมพูดถึงนะครับก็คือรุ่น Gimbal A6 ตัวรองท็อปตัวนี้นะครับ มีรีโมทอุปกรณ์ให้ครบชุดเลย แล้วถ้าใครสั่งวันนี้นะครับจะแถมม่านจอเพิ่มแสงขนาด 120 นิ้วแบบนี้ไปด้วยฟรีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะ เดี๋ยวใครสนใจฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดการกดสั่งไว้ที่ด้านล่างนะครับ ใครสนใจตามไปกดดูที่ด้านล่างได้เลย